กราบสวัสดีหนุ่มสาวสายวายทุกๆคน ตอนนี้อยู่กับช่อง FUJOSHIZ ช่องที่พร้อมเสิร์ฟกาวให้เหล่าสาวกวายเสพฟินกันอีกแล้วนะจ๊ะ ช่วงนี้แอดมินก็อาจจะหายหน้าหายตาไปบ้างนะคะ เพราะติดธุระหลายอย่างทั้งแอดแน็กและแอดกอนเลย ณ ตรงนี้เราก็ต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะคะ ที่อาจจะลงคลิปไม่ถี่เท่าเมื่อก่อน แต่ในอนาคตเราก็จะพยายามลงคลิปให้มากขึ้นแน่นอนค่ะ ช่วงนี้ก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นหลายอย่างเลย ทั้งบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีอย่างคุณชัชชาติที่ชนะการเลือกตั้งผู้ว่ากทม หรือจะเป็นข่าวที่ป่าเดฟหรือจอห์นนี่เดปที่ชนะคดีหมิ่นประมาทกับอดีตเมียอย่างแอมเบอร์เฮิร์ดสุภาพสตรีขี้บนเตียง แบบ ถ้าใครได้ตามคดีนี้นะ บอกเลยว่ามันมากจ้า ก็ยินดีกับป๋าแกจริงๆค่ะ เอาล่ะสำหรับคลิปในวันนี้เราก็ขอมารีวิวมังงะวายของฝั่งญี่ปุ่นกัน โดยเรื่องที่เราจะยกมารีวิวนั้นก็คือ Natsume san wa Hirakaretai โดยอาจารย์ลิก้า ไม่รู้อ่านแบบนี้หรือเปล่านะ ก็เป็นอีกเรื่องที่เราอยากจะส่งต่อความสนุกและความฟินให้กับทุกคน บอกเลยว่าถ้าใครชอบแนวละมุนที่แอบมีความแซ่บเวอร์ก็ไม่ควรพลาดจ้า แต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่อง เราก็อยากแนะนำแอปอ่านการ์ตูนดีๆ ที่เหมาะกับการเสพฟินในยามว่าง ซึ่งก็เป็นแอปที่เราเคยแนะนำมาแล้วเนาะ ถ้าไม่ดีจริง เราคงไม่บอกต่อเรื่อยๆหรอก นั่นก็คือแอป iManga บอกเลยว่าถ้าใครชอบของฟรีนี่ยิ่งไม่ควรพลาดเลยจ้า การ์ตูนที่ถูกใจคุณสาวๆ ไม่ว่าจะเป็นแนวความรักย้อนยุคหรือดราม่าก็มีอยู่ครบ โดยเฉพาะแนววายนี่ทางแอปก็ขยันออกเรื่องใหม่มารัวๆเลย เช่นเรื่อง Baby สุดที่รักมาจากไหนจ๊ะ ก็จะเป็นแนว feel good แบบว่าพ่อแม่ลูกอะไรงี้ หรือจะเป็นแนวจีนโบราณอย่างเรื่องเกิดใหม่แล้วจะแต่งงานกับจักรพรรดิแต่ข้าเป็นผู้ชาย หรือจะเป็นเรื่องกลายเป็นทาสของแม่ทัพผู้โหดเหี้ยมทำไงดี เรื่องนี้ก็ดีงามเวอร์เหมือนกัน ส่วนใครเป็นสาย NL หรือแนวชายหญิงก็มีแนวความรักยุคปัจจุบันมาแนะนำเหมือนกัน นั่นก็คือเกิดใหม่เป็นของหวานเล็กของประธานาธิบดีแวมไพร์เป็นไงแค่ชื่อเรื่องก็ชวนน่าอ่านแล้วไหมล่ะ และยังมีการ์ตูนแนวจีนโบราณดีๆอีกเยอะเลย หรือจะเป็นการ์ตูนแนวแฟนตาซี แอคชั่น แอปนี้เขาก็มีนะจ๊ะ การ์ตูนทุกเรื่องเป็นภาพสีทั้งหมด ทุกคนกดเข้าแอป แล้วไปค้นหาในหน้าหมวดหมู่ได้เลยจ้า นอกจากนี้เรายังสามารถรับเพชรฟรีที่ศูนย์กิจกรรม มี login รับเพชรและทำภารกิจรับเพชรฟรีได้ และจะอัปเดตตอนใหม่ๆทุกวัน ก็หาอ่านตามความชอบได้เลยจ้า แอปนี้โหลดฟรีได้ทั้งที่ Play Store และ App Store แต่ถ้าใครขี้เกียจเข้าไปหาโหลดเองเราก็ได้ทิ้งลิงก์โหลดไว้ที่ตรง Comment แล้ว โหลดได้โดยตรงนะทุกคน แอป iManga แอปอ่านการ์ตูนดีๆที่เพื่อนๆไม่ควรพลาด โหลดได้ที่ลิงก์ใน Comment โดยตรง มาอ่านการ์ตูนกันนะทุกคนเอาละก่อนที่เราจะรีวิวก็มาฟังเรื่องราวคร่าวๆของ Natsume san wa Hirakaretai กันก่อนเลยจ้า เรื่องราวมันก็เกิดจากที่นัตสึเมะซังหรือก็คือตัวเอกของเราเนี่ยเขาโดนแฟนหนุ่มเทเพียงแค่เพราะว่าลีลาบนเตียงของเขามันไม่เด็ดพอเดี๋ยวนะอย่างนี้ก็ได้เหรอคือด้วยความที่นัตสึเมะซังอ่ะเป็นคนแบบว่าเวลาใครมาสัมผัสตัวนางอ่ะจะเกิดความกลัวและไม่สามารถรับมือกับฝ่ายตรงข้ามได้เอาง่ายๆก็คือน้องกลัวการมีเซ็กนั่นแหละนี่จึงเป็นสาเหตุที่ถูกแฟนเทนั่นเอง แน่นอนว่าคนถูกทิ้งอย่างนัตสึเมะซังก็รับไม่ได้อยู่แล้วดังนั้นเพื่อเป็นการแก้แค้นผู้คนเก่านางเลยขอปณิธานเลยว่าจะฝึกฝนตัวเองจนกลายเป็นฝ่ายรับที่ลีลาดุเด็ดเผ็ดมันสุดจัดในญี่ปุ่นให้ได้ ถ้าทางจะแค้นจริงอะไรจริงแต่เป้าหมายก็จะดูเกินตัวนางไปนิดเนาะอย่างที่บอกแต่แรกว่านางกลัวการถูกสัมผัสหรือการมีเซ็กกับอีกฝ่ายอะแต่ถึงอย่างนั้นนัตสึเมะก็ยังคงตั้งใจที่จะทำตามเป้าหมายอยู่ดีนางเลยจ้างผู้ชายที่เขาแบบว่าอารมณ์เหมือนเป็นเพื่อนเที่ยวเพื่อนนอนเนาะเพื่อที่จะให้ทางนั้นน่ะช่วย train เรื่องบนเตียงให้นางและแล้วก็มาถึงวันนัดระหว่างกำลังรอคู่ขาที่ได้นัดไว้นัตสึเมะเองก็ต้องคอยเฝ้าพนักงานทำความสะอาดหรือก็คือพี่แว่นคนนี้ก็กำลังทำหน้าที่ของตัวเองอยู่นัตสึเมะค่อนข้างกังวลเพราะไม่อยากให้ใครรู้ว่าตัวเองกำลังนัดคู่ขาเพื่อจะทำเรื่องอย่างว่าอารมณ์แบบรีบทำให้มันเสร็จๆแล้วรีบกลับไปเร็วๆอ่ะพนักงานคนนี้ดูๆแล้วก็เป็นคนสงบเสงี่ยมทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีถึงจะถูกว่าจ้างมาหลายครั้งแล้วแต่ทั้งสองก็แทบไม่ค่อยได้คุยกันเลยพอหมดหน้าที่พี่แว่นเขาก็ขอตัวกลับทันทีโดยนัตสึเมะเองก็โล่งใจที่พี่แว่นเขากลับก่อนเวลาที่ได้นัดคู่ขาไว้ในที่สุดเวลาที่รอคอยก็มาถึงหลังจากได้ยินเสียงออดหน้าประตูนัตสึเมะก็ออกมาต้อนรับคู่ขาของเขาทันทีแต่บุคคลที่อยู่ตรงหน้าเขากลับเป็นพี่แว่นคนเดิมนัตสึเมะก็แบบอ้าวกลับมาทำไมอีกอะลืมของเหรอพี่แว่นก็ตอบประมาณว่าไม่ใช่ก็คุณเป็นคนจ้างผมไม่ใช่เหรอผมนี่แหละคือคู่ขาที่คุณว่าจ้างไงพร้อมถอดแว่นโชว์ความหล่อไปหนึ่งดอก โอ้ my god damage แรงมากเรียกว่าเปิดตัวมาแบบหักมุมเลยนั่นก็ทำให้นัตสึเมะตกใจมากแบบไม่อยากเชื่อว่าคนที่เห็นหน้ามาเป็นปีจะทำงานสายนี้ด้วยแถมใต้แว่นตาหนาๆนั้นก็ซ่อนความผัวไว้ซะมิดเลยพี่แว่นคนนี้มีชื่อว่าซาวายะโคซึ่งไอบริษัทที่เขาทำงานเนี่ยในตอนกลางวันก็จะทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาดปกตินั่นแหละแต่ถ้าเป็นงานกลางคืนเมื่อไหร่พี่แกก็จะกลายร่างเป็นเพื่อนเที่ยวเพื่อนนอนสุดฮอตอะไรงี้ก็แปลว่าบริษัทเขาทำธุรกิจ2อย่างนี้ควบคู่กันไปนั่นเองเลยกลายเป็นว่านัตสึเมะเองนี่แหละที่ไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลดีๆว่าบริษัททั้งทำความสะอาดและจัดหาเพื่อนเที่ยวเพื่อนนอนเนี่ยเป็นบริษัทเดียวกันก็โป๊ะเลยสิจ๊ะแถมพี่โคเนี่ยก็ดันมาเห็นกระดาษที่นัตสึเมะเขียนเป้าหมายว่าจะเป็นฝ่ายรับที่ลีลาเด็ดสุดในญี่ปุ่นอีกก็ไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้วในที่สุดก็ต้องบอกเขาไปตามตรงโดยกฎของการว่าจ้างก็มีแค่3ข้อ 1. จะไม่มีการสอดใส่ระหว่างมีอะไรกัน 2. ห้ามถ่ายคลิป และ 3. ห้ามทำงานเกินเวลา คืองานพวกนี้เขาก็มีเวลาจำกัดถูกไหมเช่น สามารถเล่นมะเขือเปาะแปะกันได้แค่1 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้ และแล้วหลักสูตรที่นัตสึเมะต้องเรียนรู้เพื่อเป้าหมายที่จะเป็นฝ่ายรับอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเพื่อแก้แค้นแฟนเก่าก็ได้เริ่มต้นขึ้น จากนี้จะเป็นยังไงต่อสามารถติดตามเรื่องราวเต็มๆได้เลย เป็นไงแค่ฟังเรื่องย่อก็อยากอ่านแล้วใช่ไหมล่ะ ส่วนตัวคิดว่าถึงเรื่องราวมันจะค่อนข้างเรียบๆ คือมันไม่มีอะไรให้คิดเยอะอะอย่างตอนที่เปิดตัวพระเอก บอกตามตรงก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรขนาดนั้น เพราะบทมันก็ตั้งใจปูมาให้คนอ่านรู้ได้ง่าย ๆอยู่แล้ว แต่การเล่าเรื่องของเขาอ่ะมันค่อนข้างกระชับและเข้าใจง่าย ซึ่งนี่ก็เป็นข้อดีของมังงะเรื่องนี้ แบบว่าเล่าเรื่องเท่าที่จำเป็น หลักๆอ่ะเขาจะโฟกัสแค่พระนายของเรื่อง ส่วนตัวละครอื่นๆ ถามว่ามีบทบาทมากไหม มันก็มีแหละ แต่ในสายตาเราอ่ะ มันค่อนข้างจางอ่ะ <laughs> แต่จุดนี้มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคที่แบบจะไปขัดความสนุกหรือความฟินเลย เพราะจุดขายจริงๆของเรื่องเนี่ยคือฉากชวนฟินของคู่พระนาย รวมถึงฉากชวนเรียกเลือดด้วย ก็คือถูกใจทั้งสายละมุนและสายหื่นเลยจ้า และตัวละครหลักนี่แหละที่ทำให้เราอ่านเรื่องนี้จนจบ เหมือนจะเคยบอกแล้วมั้งว่าปกติน่ะเราจะชอบนายเอกที่ดูแบบเคะในร่างเมะอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่นายเอกที่เราชอบอีกแบบก็คือนายเอกแบบในเรื่องนี้เลย คือแกน้องแบบน่ารัก อ่านแล้วก็รู้สึกเอ็นดูอ่ะ แล้วยิ่งเวลาน้องทำสีหน้าแบบกำลังกลัวๆเรานี่อยากจะทะลุจอเข้าไปกอดปลอบเลยอ่ะ น้องคือหน้าปกป้องมาก ส่วนพระเอกอย่างพี่โคก็คือ เป็นผู้ชายที่ทุกคนคู่ควรนะบอกเลย สรุปก็คือเหมาะสมค่ะคู่นี้ปังจริงไรจริง แถมฉากเลิฟซีนก็ไม่ทำให้ผิดหวังจ้า ถึงจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่ทุกฉากทุกการกระทำของตัวละคร มันเป็นอะไรที่ชวนจิกหมอนขาดมาก คือดูไปเขินไปอ่ะ feel มันจะอยู่ก้ำกึ่งระหว่างอบอุ่นกับร้อนแรงเว้ย ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงแนะนำให้หามาอ่านเลยค่ะ แอดแนะนำทั้งทีไม่ผิดหวังแน่นอน เอาละก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการรีวิวมังงะในวันนี้ สุดท้ายถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ Comment เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตามช่อง FUJOSHIZ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากช่องได้ก่อนใครสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ